อ่าสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ เจอเจอกันอีกนะครับนำเสนอเป็นเบส second hand ยี่ห้อ Future นะครับเป็นเบสสี่สายนะครับ ปิกอัพก็ จะเป็น ปิกอัพคู่นะครับ มีตัว volume ปรับนะครับ แล้วก็ปรับโทนนะครับ ปรับโทนด้วยนะครับ เบส Future สี่สายนะครับ ทีนี้เราจะมาลองทดสอบเสียงดูครับ ทดสอบกับตู้ Marshall ครับ ขอแบบ slap bass ราคาไม่แพงนะครับ second hand ลูกค้าท่านใดสนใจก็ เข้ามาทดสอบหรือว่าสั่งซื้อบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับรายละเอียดต่างๆ ติดตามดูที่ช่องของทางร้านนะครับ หรือว่าเพจร้านก็ได้นะครับผม เบส Future Second Hand นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ ทดสอบกันแบบคร่าวๆนะครับ พร้อมด้วยตู้ Marshall อังกฤษนะครับผมครับ สวัสดีครับ